เฮ้ยเสี่ยวกูได้ไปเฮ้ย
สบายดีพี่น้อง เฮ้ย
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
บาโมบาแมน
มืดมืดเนี่ย
ป้าโตคือเป็นตาแสบนะ
สบายดีเพื่อนสู่คนพี่น้องจ้า
ตำมาหุงใส่ปลาหมึก
สวยหน่อยเฮ้ยใส่น้ำจิ้มให้เด้
งานวันเกิดแม่น้องเทนพี่น้อง
เดี๋ยวอย่ายืนงงนะคะ
เจดำโอ้
สบายดีพี่น้องสองมือ
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อที่ใจมาเกิดให้แม่น้องเทนเนาะขอให้ท่านแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อแม่เด้อ
อยู่ดีไม่แห
มาจัด้ให้ 2,000 ร้อย
งลำรวยรวย
ให้เจ้ากลับไปได้2 ล้านแม่เอ้ย
เฮ้ย
แข็งแรงแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงวู้ตื่นเต้น
2,000 ล้าน
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกของเฮาแม่เอ้ย
ใครก็บอกที่อยากพัน
พ่อใหญ่บ้านน้อยเราบ่กินไก่พันธุ์ค่ะวะ
เอาผมแล้วแต่เล่าแล้วก็หายเลย กินกินกันละ
เด็กๆอย่างหนังสลอนอยู่ผม
เด็กแล้วไม่จานก็ได้
ไพ่กระดับของไป
ข้างล่าง สั้นล่างสั้นล่าง
กับอีหยังพลัง
งานขึ้น
กับไก่
ต้องพลิกเครื่องแล้ว
เดี๋ยวฟัง
ขอโทษค่ะ
เฮ้ย
เขาพูด
เฮ้ยมึงจัดการให้เด้อ
ไพ่ดับพี่น้องเอ้ย
จะได้ไหม เด็กๆเอ้ย
วันว่ะ
โอ้ย
สวย สี่สวยสหา
ไฟดับมันก็เลยมืดมันก็เลยมัว
ได้ หาไก่ซีวันได้
หอมผักขาวนะ
เกี่ยวประกาศด้วยกัน
เด็ก
ปัง
วันความมือ
เดี๋ยวเรียกข้างนอกเด้อ
คิงไอหมอนค่ะ ฝ่ามือแล้วก็ขา กินได้เลย
เก็บวันจีสื่อ
เอามือโตะ
มากินกินยังวะ อ้าว
ร้านไม่ใช่มาละร้านน่ะ
เอาเธอถ้วยนี่
เหยียบร้อยมีน้องป้าแล้วเลย
เรียบร้อยมากสิ
มากินก็มากินให้ปลาหมึกเด้อ
มามามา ดูเด้อ
เร็วเร็วเร็วเหยียบร้อยได้นี่
หากับพัว
หากระพ้วนนี่นะ เอาเวลาเดี๋ยวป้ากินให้ป้ากินเนาะเวลาป้าจะกินกับห้องน้ำที่ไหน ฮะ
เขาอยู่บอก
เออโอเคโอเคโอเค
เขาอยู่อยู่บอก
เออเออเออจมยังไงมาโลด
เอาไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวเรา
เจ้าคมทำไม
นะใช่ครับ
โอ้โหเจ้า
เมื่อจังย่างเมื่อจังย่างก่อนยังพอได้ลง
โอ้ยต้นห้องว่าอยู่ไม่ละไปหรือบ่
มันบอกไป ตัวเดียวมันอ่ะ
เอออันเมียบ่ไปนั่งบ่
น้อง ป้าเจดำปิดในไผ่คมจ้ะนะ
เปิดถ้ากับบอกค่อยมีจะเกลือก็ยังเปิด
พี่น้องเอ้ย งานมันเกิดเอื้อยใหญ่ครั้งแรก คนหัวลุก
คนหัวลูกในรอบตั้งหาปี
ตั้งแต่เกิดมา
คุณแม่เนาะ
เจ้าห้องท่านยังหายไป
มึงว่ากูจะได้แต่
เดี๋ยวท่านที่จะได้จอ
โอ้มึงมาหลอกกินกู
แซะเทียนเทียน
สีเขียว
เทียนเด้เจ๊
น่าจะเตี้ยนนะ
เทียนบ่จุดก็ได้ป้าบ่เป่าดอกที่หน่อย เด็กน้อยต้องการ
เออหอดลีแล้ว ยำนี่เอื้อยก่อนเอื้อยจงไว้ให้แน่
เฮ้ย เฮ้ยนี่นะ
เอาว่าวันเสื้อบอกพาย
อันนั้น
เจ๊ เทียนเจ๊เทียนกับ35อันได้ เทียนกับ35อันได้ลง35ปี
เช็คบ่
เอาแต่ป้ายเออเอาไฟแสบเอาแต่ป้ายมันกับพ่อเดี๋ยวซับหา
เกิดนะ เป็นน้องเช่นเนาะ
เจ้าโจ้ย
จอย
นะเสียดายบ่นะ
อุ้ยสบายดีพี่น้องเอาหัวก่อนเด้อ
มาเด้อมาเด้อเสือเขียว มันเกิดที่
ไม่มีห้องลุงที่มาได้ไหม
ร้อยห้องลุงยิบมาใส่จานใช่ไหม
มามา
ใช้มีดปาดได้หรือว่า
ไม่นี่มีห้องลุงที่มาได้ไหม
เฮ้ยมึงกระทะฝากแค่
ง่ายก็มานั่งง่ายก็มานั่ง
แค่พี่น้องลูกร้านรู้สึกว่าจะ
อยากกินแล้ว
ขนาดคนตกกระแขงน้ำแกงก็ยังลอยมากน่ะ วันที่หูวันเกิด
ทีมงานเท่ากับสีบอนะดอกบอลาย บ่ได้บอกก็ได้เนาะ ว่าเห็นจอกันโคตรเจ๊
เจ้าคนเนาะ เจ๊เกิดจะเกิดค่ะ
จอย มึงบอกตอนไหนวะ
เจ๊จอยเป็นข่าวตรง
ขาดเจ๊จอยพี่น้องยากอยู่ทางใด
วันเกิดนะ
อยู่เจอยู่เจ
เออเจ๊ใส่แบบนั้นแหละมันจะงาม อันนี้จนว่าลุก อันนั้นเผินบ่
เนี่ยติดมือนะ
โอ้ยเป็นตาบ่อยากเค้กแท้
เฮ้ ใจจะเลย
บอกเคยจะเถื่อคือการตื่นเต้น
แต่พอมึงว่าเทียนลมเทียนหลุกอยู่
สั่นแดดๆอีกแล้ว อ่ะห้องใช่ไหม
นับหนึ่งเด้อ
หนึ่งสอง
แฮป เอาโต๊ะมาเถอะ
Happy birthday
มันจะอยากหัวนะพี่น้องผู้เฒ่าเห็นงานมันเกิด
บอกเลย
ยอมแม่เอา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยจะภูมิใจได้ วันครั้งแรกครั้งแรก
สมหวังในหน้าที่การงานเนาะ
สาธุแล้วก็เกิดก็เดือก็ขอบคุณแทนคุณแม่ในไลน์เนาะที่จะมาเกิดเราแบบ
เอา
ดีใจแห้งแม่เลย
ปัญหา
นี่อย่างกูไปนอนซะเนาะ
เอาเป่าเลย
มันอยู่ในบน
บ่ได้รีรอ
เจ็บ
เอาไปไปเลย
เสี่ยวอยู่ดีไม่แห้ง
เส้น
รวยแห้ง
ตาเราจะไปเลย บ่เห็นมันเหี่ยวมัน
เอามีด
ตักให้ได้หน่อยกันเลย
มันมีปากบอกพี่
เอ้ยเอาออกสุดหนึ่ง
กินก่อนตากินก่อนจะคล้องอ่ะ
เอาให้มึงตัด
ปินตายไปเป็น
โอ้ยเอาบ่วงตักกินโลดนะ
เราเค้กมันเกิดจนมาจนเข่งข้นแล้ว
35
อาจารย์บอก
จานมันมีอยู่
นี่
กินแล้วกินแล้วให้เขา
นี่จาน
เอาไว้ร้านเราจะปลูก
พี่น้อง ไปเรื่องพี่น้องเด้อ
นะ แล้วจะกินยัง เออโอเค
เออจะกินต้มมะฮุ่ง
แค่บวกได้เลย
นักกินกับแดง
หมดเลย
เฮ้ยจัดออกมาสุดหนึ่งแม่ให้เขาเจ้าให้แม่ตานะ
น้องโม่
กับลูกกับหลาน จากบ่มีทางค่ะ นี่มาเมีย
แม่ไม่เขา
ได้อ่ะ
ต้นน้ำ
นี่มาเมียพี่ก็ได้มา นี่ฮะเอามาเมีย อย่างละสุดอย่างละอัน
เอามือทำไว้แล้ว
กินมาลูกพักกันกิน
อากิน
แค่บวกเด้
โอ้ย
นะเรียนเอากันนะแม่นะยังเข่าบ่ได้นะ มาเข่าพี่ดา มาเข่าพี่ป้าพี่
เอาจะขอให้เล็กน้อยนะ
มาข้างทางนี้นี่
จานมาแบ่งเขานี่
ขอบคุณค่ะ
แบ่งครับแบ่ง
โอ้ยอันนี้ก็จัดเอาน้อยๆอันคันแหวนน้อยนะ มามา
แม่งเมาเล่นใจกอดจอย เรานั่นมือเพื่อนในยูทูบเบอร์
เบิ่งแม่ที่ตู้ลงมา
ขอจานนี่แม่
เรื่องเมาเลยเพื่อนพี่น้อง ใส่
อาจารย์ต้นน่ะ
เอาออกกี่อย่าง
กำลังกินมาสิ
ใจแม่นอยู่นะจ๊ะ
ขอจานให้ไปหนึ่งเลย
เวลาเนี่ยเอามา
อย่าซึ้งอย่าซึ้ง
ตักพัก
โอ้มาจากบ้าน
เลยกลางบ่
บ้านกลาง
ไปแน่หนูเรียนไปหากอกเข่าน้ำแน่ลูก
มินี่ ถ้าเราไปห่วงก่อนนี่เลย
มันบอกคุณเคยได้มันเพิ่มโคตร
มันก็นั่งมันเจ็บมันจมมันตึง
เราเห็นลูกเคยละจอย นางมันแจกมันโจม
พี่น้องเอ้ยบ่ได้อยู่แต่เช้าบ่ได้กินแต่หยา
เรื่องกันว่าเหรอ
เลี้ยงแต่งัว เกี่ยวแต่หยาให้งัว
พี่น้อง
เจดามเขามีงานทางหนาเด้อพากินเด้อเจ้าจะมาเลาะๆเละๆได้
มาเดี๋ยวลงไปเลย
บักงัวมันคือใบยัง
คือบ่มากินนะ
เฮ้ยหากูหยกไปจานหนึ่งโลกไปยังสนะ
ทั้งกินทั้งแหลนเนาะ
มันคือบ่มากิน
กำลังหัว
ไปแต่ไม่เคยสัพยามกับบักงัว พอชิลงไปหลาดอยู่เถียง เออ
กระติ้งนั่นน่ะ
มือจ่อง
ซื้อจ้องแน่
มึงบอกกินดิจอย
ทุ่งนัง
คนนี้มาทุกวัน
ไป
เขานะ
เนาะบรรยากาศ
ติ๊บ
ข่าวได้เฮ้ย
ติ๊บเข่านะกล่องโฟมนะผ้าเอามาทั้งอัน
ถ้างั้นก็เล่าในภูเขานะไม่ได้ทำข่าวที่มัน
เอามาทั้งนี้แน่พี่
เอา
ทั้งโคอีมิ่นพี่แน่
มาทำไมแล้ว แม่หยิบเด้อ
อันนั้น น้องได้สิเติมตามมาคุงก็คือบ่เจ็บ
ไอ้โมนี่
โคอีมิ่นนี่
มันลูกกามันกลางอยู่เลย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยปลาหมึกเลย รู้สึกว่าเล็กน้อยมันก็หลอกแต่โถยมันอิ่มเลย
อิ่มเขาจกแต่ทอด
แกทอดมาแล้ว
ติ๊บเข่านะเอามาอีกแน่ผ้า
เบิดแล้ว
น้องสาบจะบอกกินข้าวมาลูก
ทรงติ๊บจำติ๊บได้
ตัวมันน่ะได้นะคุณน่ะกินเลย
ขนาดที่ทำขนาดเท่าไหร่
นั่นน่ะ
ไปกระดับพี่น้องเอ้ยบรรยากาศมันได้ที่
เขากินอย่าบอกเขา
เออเอาไปลูก
เอามาตี้เขาบอกกินก็ได้
เอามาพี่ลูกที่เขา
กินน้ำมันนะ มันจะเราเอ้ย
เอาส่งมาทั้งพี่
จับจับ
<laughs>
เจ๊
เอามาติ๊บเขา
แล้วมึงเกิดเดือนไหน
ดื้อมา
เอ้า
เอามากลางนี่
โอ้ย
ติ๊บข่าวนะโม่
โอ้วันเกิดดูแต่วันตายเปล่า
โม่ติ๊บข่าวนะเอามากลางอันระหว่างนั่นเลย
นี่ฮะกระจกเนี่ยเขาเนาะ
เป็น
เกิดมากผมก็จะเกลือนห้องมันก็หมด
บางแรกวัน เป่าเค้กกันหมดถือเลย
ตำมะฮุงแซ่บ
แม่
นี่มือบาโม
แหม
พ่อแม่เป็นเงื่อนเลยเบิดแต่
ผู้บ่าวก็เห็ดกินเป็นเนาะ
เป็นเบิด
ดูทานัง
โม่
ผู้บ่าวก็เห็ดกินเป็น
อาศัยผงชูรส
เริ่มวันนั้นนะเป็นเงื่อนเบิดแต่จ้า
พ่อหยอกน้ำโม
ผู้สาวก็บ่ต้องตาต้องใจเนี่ยบ่
เออ
เอ้า แม่เจ้าเสียพี่น้องเอ้ย
เข้าไปเสียนะ
เวลาเขาอยู่เตียงยัง จนบอกกินสิว่ายังได้สัปวดที่
เฮ้ยผมมีน้ำแข็งสิ
เนี่ยในกระติกเฮ้ยจอยมาได้เข้ามาบ่เฮ้ย
เตียง
เอาไปจ้างมา เจ้าเข้ามา
มากินข้าวเยอะ
เขากินมาแล้วเขาบอกกินครับ
กินข้าวไม่ได้มาน่ะ
แกงปลา
ไปเหยียบซะใจดำเห็นกันเนาะอีก
เหยียบมันลงแล้วนะ
โอ้ตี
โอ้ยไป
ตี ใหญ่อยู่นั่นบัด
โหอะไรนะสู
หาหลอกสอนเลย ที่ฟ้ากัน
กินเลยนะ
เริ่มก่อนสุดกันแล้ว
ว่างตั้งแต่
เขาบ่มีบ่ติดเลย
นี่เบิดขาวบ่
ขาวขนาดขาวตัวเองนะไหนเนี่ยเหล้าไหนยังเหลือสี่สอบ
เขากับเบิร์ด
สอบกับเบิร์ด เดี๋ยวกูซอยขนาดกูกระสิประกาศดีดอก ซอยกูขาไอเด้อ
เขาเบิร์ด
วันนี้ สอบขาเบิร์ด
มาหอเนี่ยก็สิได้ลาแล้วพี่น้องเออ ตอนคลิปหน้าพี่น้องจ้าอยู่ดีแห่งสุขสุขสบายดี
ต้องมาหุงนะแซ่บอะไรได้
ไม่เฮ้ยจอยสี่หาหกโล
ลุยเอ้ยกูกับนางพิตี้ก็มึงเลยแหละ
ในรอบ35 ปีนะพี่น้องวันแกวันเกิดฝนจะตกหนักให้กระดับ
บรรยากาศ
บรรยากาศสุดยอดเลยพี่เจ๊
เป็นแอนเป่าเค้กได้ สมมติต้องงอดงอดงอดใช่
หัวด้านนึง
จะเอากระปากมาได้แต่ทามหาอันนั้นทามหาอันนี้อยู่
ป้าก็ห้องมันพื้นอยู่พี่น้องเอ้ย
ห้องนะ
มีต้นน้ำผาด้วย
หน่อยเขากินหมดโลกเลยกินตาเหลือก
มันอิ่มเลย
เบิดข่าวบ่เบิดข่าวแล้วจกมาอีกเด้อป้าทางเตาน่ะ
ไป นี่ เราหุงเล็กน้อยเฮ้ยมาคอมาหน่อยเฮ้ย
เจดำเฮ้ยเฮ้ย
เจ๊ดำ ขอตำหุงเฮ้ยเจียว
ร้อยไปกินแนะนำเคี้ยวหน่อยเลย
นี่ขาวเต็มที่อยู่ ไป
นี่เนี่ย
เอาไปลูกก็เออ ตอนรับมึงกูมาว่าตำปลาหมึกกันเลย มึงกูเป็นสะพานบุญนะเฮ้ยเสี่ยวมึงกินอะไรเฮ้ย มึงไม่แห้งนะ เพื่อจะมีงานต่ออีก กูอยากบอกได้เลยมากกูมึง
เปิดหมู่บ้านนะพี่น้องเขาค้างเขาเลยครับ
บ่แม่นกินฮอดเมียแต่เฮิงแล้ว
ได้แล้วได้ครบได้หน่อยแล้วนั่นนะ
กินฮอดมินี่มินี่
เด้อเนี่ย ไปกินฮอดพ่อ
เดี๋ยว น้ำเกลือมาหน่อย
กินฮอดลูกไป
น้ำโคกเฮ้ย
น้ำโคกมึงกล่องเนาะ
ทอดไก่ทอดเราบอกมันมากนะ
แม่
ต้องจะเรือลายลูกผม มันกินเลย
มันต่อแรงไฟ
เนาะ
เดี๋ยว
มีผู้กินบ่อยบ่
น้ำมัน
ขอกลับบ้านเด้อ ไปขายคนอื่น
เฮ้ย
มาฟังเอาพี่น้องเจ๊ก็เราสิไปขาย
เด้อเจ๊ว่านะพี่น้อง
เอาแล้วผู้เสียกูเอามามากอะ
เอามาทางนี้ตีอันไก่มาทอดไก่ก็ได้ ทอดไก่ก็แบ่งมาทั้งทีเลย
ไปมาไทยโม่เลยเฮ้ยจานนั่นน่ะ
มีแต่ตีนโคโล
พอคั่วพอคั่ว
ไม่หาย ไม่หายตั้งกว่า
อืม
กิน
เอามาย่อมา
มันกินข้าวในยุคแล้ว
เพราะว่าขันเจ้าอยากเจ้ามาเบิ่งกล้องลอยคอยสิกลับไปกิน
ปลาเวิร์ปะนะ
นำเว้ย
เอาแล่หมูยังไม่ได้กินอยู่
เอามาเด้อจอยเด้อ
ยังใจกินเลยเข้าเนาะ
ไปกินมา
ประกาศเช้ามั้งแม่เลย ลาเลยพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ
เอาคนน่ะ
ก็ขอขอบคุณคุณแม่อีกรอบเด้อคุณแม่ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเลยการมาเกิดให้ลูกเนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณหลายจ้า ไป
ขอบคุณหลายๆครับคุณแม่
ขอบคุณเด้อค่ะคุณแม่
ลูกได้แต่อิ่มเนาะ
ต่อยัง
ขอบใจเสียหลายเด้อ
หลาย
รักเหมือนเดิม
จอกก็นี่
ไปกินนะไปแล้วพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขุชนขอบใจสุขุทุกคนนี่แหละที่ติดตามเนาะ ไปแล้วสบายดีร้อย บ๊ายบาย
เออเราก็มาเล่นสวัสดีสบายดีพี่น้องเหมือนเนาะ
ติดต่อ